สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับทางด้านหลังผมทางด้านนู้นไปนะครับเราจะมองเห็นบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับนับสิบหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะครับแล้วแปลงแปลงนี้นะครับด้วยความที่ของเขาอ่ะอยู่ใกล้กับภูเขามากๆเลยนะครับเส้นทางเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นถนนทางหินคลุกก็ตามแต่นะครับตัวรัศมีของถนนเองเนี่ยกว้างห้าเมตรใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่ตรงเนี่ยมันเป็นลักษณะเนินนะครับแล้วก็จะอยู่ใกล้กับแนวภูเขานะครับทางด้านเจ้าของโครงการเนี่ยเขาก็เลยอยากทำมาตรฐานนะครับผนังตัวเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเทคอนกรีตเอาไว้อย่างหนาเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยบดทับตัวถนนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ใช้ถนนในโครงการเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่าเรื่องของน้ำกัดเซาะเนี่ยสบายใจได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับในโครงการนี้นะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับน้ำประปาไฟฟ้าขยายมาให้ถึงหน้าแปลงตอนนี้เห็นเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีสายไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยและที่สำคัญตรงหัวเสาสังเกตดีๆนะครับตรงด้านนี้นะครับจะเป็นไฟสว่างสองทางนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วตรงบริเวณจุดนี้นะครับถือว่าเป็นทำเลนะครับที่เราสามารถมองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาที่จะสามารถมองเห็นภูเขาได้รอบๆด้านเลยนะครับผมอย่างด้านหลังของเราตรงนี้ครับก็สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้เลยนะครับทางด้านฝั่งเนี่ยจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับผมแต่เวลาที่คนมาปลูกสร้างบ้านนะครับเราสามารถที่จะออกแบบได้ในแปลงนี้นะเพราะว่าเราจะหันหน้าไปทางไหนนะครับเราก็สามารถมองเห็นวิวภูเขาวิวทิวทัศน์ได้นะครับในโครงการเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าแปลงตอนนี้ปิดการขายไปแล้วสองแปลงเหลืออีกเจ็ดแปลงเท่านั้นแล้วขอบอกได้เลยนะครับว่าอันเนี้ยผมมาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นนะครับซึ่งเคยบอกไปในเพจแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่โอนภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับผมจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับผม หนึ่งไร่ครึ่งแปลงนี้ราคาพร้อมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพียงแค่ แปดแสนถ้วนเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเลยเดือนพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยอยากให้รีบติดต่อเข้ามาชมกันนะครับกับที่ดินแปลงสวยๆแปลงเนี่ยดูจากลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะของเนินนะครับแล้วก็ค่อยไต่ระดับลงมาระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดเมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของบรรยากาศนะครับอ๋อเย็นจนถึงเช้าเนี่ยอากาศจะเย็นสบายเลยทีเดียวเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับแนวภูเขาด้วยอย่างวันเนี้ยเป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนทำท่าจะตกมานะครับตอนนี้อากาศอยู่ราวประมาณยี่สิบเก้าองศานะครับก็ถือว่าสบายๆมากๆเลยนะครับผม รูปแปลงของที่ดินแปลงเนี้ยนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยเอกสารสิทธิ์ของเขาเองเนี่ยเป็นโฉนดนะครับครุฑแดงนสสี่จอแล้วก็ด้วยรูปแปลงนะครับของเขาจะติดกับถนนด้านหน้าที่เป็นถนนสาธารณะหินคลุกนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับแปลงเนี่ยจะได้หน้ากว้างที่ติดกับถนนสาธารณะนะครับกว้างถึงสามสิบหกเมตรแล้วก็ความลึกมาจนถึงท้ายนะครับอยู่ที่หกสิบหกเมตรนะครับผมเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งไร่สองงานหรือว่าหนึ่งไร่ครึ่งนะครับราคาโปรโมชั่นสำหรับคนที่โอนในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับผมเพียงแค่ แปดแสน บาทถ้วนนะครับและพร้อมทั้งไฟฟ้าน้ำประปาไฟสว่างสองทางนะครับทั้งด้านหน้าแปลงก็แล้วก็ด้านท้ายแปลงถือว่าคุ้มค่ามากๆต้องบอกนะครับว่ารีบจองด่วนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพอเลยโปรโมชั่นแล้วเนี่ยส่วนลดจะได้น้อยมากแล้วราคาเนี่ยจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับเรื่องของเส้นทางการมาเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับเพียงแค่แปดร้อยเมตรบริเวณที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ระหว่างแยกไฟแดงหนองกวางแล้วก็เป็นเส้นทางที่จะไปหนองตากยานะครับแต่ว่าเราจะอยู่กึ่งกลางระหว่างไฟแดงหนองกวางกับวัดถ้ำสิงโตแก้วนะครับคุณขับรถมาจากไฟแดงแยกหนองกวางเนี่ยประมาณสองกิโลซ้ายมือนะครับจะเห็นเป็นสถานีสถานีก๊าซนะครับของปตท.อยู่นะครับมันจะมีซอยเข้ามานะครับที่เป็นถนนลาดยางเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับตามถนนลาดยางมาเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงบ้านคนที่เขาทำสวนปาล์มอยู่นะครับพอบริเวณจุดเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เป็นถนนลูกรังนะครับซึ่งถนนลูกรังเนี่ยจะอยู่ราวประมาณสองร้อยเมตรขับเข้ามานิดนึงก็จะเป็นโครงการของที่ดินแปลงนี้แล้วที่ตั้งอยู่นะครับแล้วสำหรับใครที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมระยะทางทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากๆนะครับแล้วก็จากถนนเพชรเกษมเนี่ยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรเราจะเดินทางมาจากจอมบึงก็ได้หรือว่ามาจากโพธารามก็ได้ถ้าเกิดว่าคนที่มาจากโพธารามนะครับให้วิ่งเส้นเดียวกับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มก็คือสี่ศูนย์สามหกพอมาเจอแยกไฟแดงหนองกวางนะครับก็ให้เลี้ยวมาที่ถนนสี่ ศูนย์สามศูนย์ นะครับผมก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้ละจากถนนเอ่อจากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มาจากจอมบึงนะครับสามารถวิ่งเส้นถนนทางหลวงแผ่นดิน สามศูนย์แปดเจ็ด มาได้เลยแล้วก็มาแยกตรงถนนเส้น สี่ศูนย์สามศูนย์ อีกทีนึงจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตร หรือว่าจากตลาดจอมบึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คนจะหาซื้อของกินของใช้นะครับที่ตลาดจอมบึงก็ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดจะเอาตลาดใกล้ๆก็จะต้องเป็นตลาดนัดนะครับหรือว่าเป็นร้านค้าที่อยู่ในบริเวณละแวกสี่แยกไฟแดงหนองกวางซึ่งสี่แยกไฟแดงหนองกวางเนี่ยอยู่ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ สาม กิโลเมตร ตรงบริเวณจุดนั้นนะครับนอกจากตลาดนัดนอกจากร้านค้าแล้วนะครับก็จะมีเป็นโรงเรียนนะครับมีวัดมีอบต.มีสถานีอนามัยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับผมเราจะเห็นนะครับว่าที่โครงการเนี่ยพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นการล้อมรั้วนะครับเป็นรั้วลวดหนามให้ทั้งสี่ด้านเนี่ยเอาไว้ให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใครที่เข้ามาชมเนี่ยจะเห็นแนวขอบเขตนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวแล้วบริเวณแถวเนี่ยนอกจากวิวภูเขาแล้วนะครับยังคงเป็นพื้นที่ที่ดูสงบสบายเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับคนแถวนี้เขาก็จะปลูกเป็นพวกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกสวนปาล์มนะครับผมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวแปลงกันบ้างด้านท้ายของตัวแปลงนะครับจะมีตั้งเสานะครับขึ้นไปแล้วก็จะมี ไฟสว่างสองทางนะครับที่เป็น ยู เอฟ โอ นะครับเพิ่มให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวเปลี่ยวเลยทางด้านหลังบริเวณจุดเนี่ยที่เราเห็นนะครับอันนั้นก็จะเป็นแนวสวนปาล์มใช่ไหมครับแล้วก็จะมีไร่มันสำปะหลังที่ติดกับแปลงเราเรามองผ่านทะลุทางด้านหลังไปเนี่ยครับเราจะสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้อีกนะครับผมและถัดจากภูเขามาเนี่ยบริเวณลักษณะใกล้ๆกับเชิงเขานะครับก็จะมีบ้านของชาวบ้านดั้งเดิมที่เขาทำเกษตรอยู่แถวๆนี้นะครับลายล้อมแล้วเรามองไปทางอีกด้านฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นนะครับอันนู้นน่ะจะเป็นทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับฝั่งทิศใต้เนี่ยจะเห็นเทือกเขายาวเลยนะครับรู้สึกว่าตรงด้านนั้นจะมองเห็นเขาแดงนะครับมีเขาแดงใหญ่แล้วก็เขาแดงทางด้านกาญจนบุรีด้วย แปลงในลักษณะหนึ่งไร่สองงานแบบแปลงนี้นะครับตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับราคานี้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับรีบๆด่วนเลยนะครับสามารถแจ้งนัดล่วงหน้าเข้ามาดูได้นะครับขอสักหนึ่งวันหรือว่าใครจะเดินทางมาเองก็ได้นะครับตามที่ผมแจ้งเลยถือว่ามาง่ายมากๆแล้วนะครับผมโทรหาผมณัฐชนนหรือว่าทีมงานก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญแล้วก็คุณเจนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือนะครับท่านสามารถที่จะทักไลน์เข้ามาคุยได้ใน ไลน์ Official Account นะครับทีมงานจะขึ้น คิว อาร์ Code มาให้นะครับท่านสามารถที่จะสแกนตอนนี้เลยก็ได้หรือแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็สแกนสอบถามข้อมูลเข้ามานะครับที่สวยๆแบบเนี้ยต้องบอกว่ามีเหลืออีกไม่มากนะครับผมแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังสนใจ ที่ดินลักษณะนี้อยากได้บ้านริมภูเขาใกล้ตาขนาดนี้นะครับท้ายที่สุดนี้ฝากกดติดตามครับ อย่าลืมนะครับ แล้วท่านก็สามารถกดกระดิ่งได้ เพื่อการรับข่าวสารแจ้งเตือนในครั้งถัดไป วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย